ก็คือ 0.2 นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยคือท่านบอกแบบนี้ว่าใช้ในการแพทย์เท่านั้นไม่ใช่สันทนาการนะคะ
อืม ครับ อืมใช่ครับ
คุณผู้ชมทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการหยุดเทศกาลสงกรานต์ค่ะ หลายท่านบอกโอ้โหเวลาจะกลับภูมิลำเนาเนี่ยจะต้องตรวจตรากันสักหน่อยนะคะ ถนนเส้นไหนรถไม่ติด ถนนเส้นไหนยังคงก่อสร้างอยู่และที่สำคัญสิ่งที่จะต้องระมัดระวังคือเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ
อืม ครับ
ปีนี้ก็คาดว่าน่าจะมีคนกลับภูมิลำเนาเยอะมาก โดยทางกระทรวงคมนาคมก็มีการตั้งเป้าไว้เลยนะคะ ว่าอุบัติเหตุปีนี้เนี่ยต้องเป็นศูนย์ในช่วงหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ก็คือไล่เรียงมาตั้งแต่วันที่ 11 จนถึงวันที่ 17 เมษายน ที่สำคัญหลายท่านที่บอกว่าถนนพระราม 2
จะหยุดไหม <chuckles>
<laughs> จะซ่อมไหมเอางดก่อสร้างไปก่อนนะคะ
อา
ก็คือคืนถนนให้คนใช้รถใช้ถนนไปนะคะ
ครับ
แล้วก็ยกเว้นค่าทางด่วนให้ไปเลย 7 วันค่ะ เรื่องนี้นะคะ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ ท่านกล่าวภายหลังเรื่องของการประชุมแผนการอำนวยความสะดวก และความปลอดภัยรองรับการเดินทางของประชาชนช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปี 2567 คือท่านบอกแบบนี้นะคะว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้เนี่ยก็น่าจะมีคนหยุดเยอะเพราะว่าวันหยุดยาวต่อเนื่องค่ะตั้งแต่วันที่ 11 ไปจนถึงวันที่ 17 เมษายน ประชาชนก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนาทั้งรถยนต์ส่วนตัว แล้วก็ใช้บริการรถขนส่งสาธารณะเป็นจำนวนมาก โดยปริมาณการจราจรเข้าออกกรุงเทพมหานครช่วง 7 วัน คาดว่าจะรวมอยู่ที่ประมาณ 17 ล้านคัน แบ่งเป็นทางหลวงสายหลักและมอเตอร์เวย์ประมาณ 6,900,000 กว่าคัน ขออภัยค่ะ 6,900,000 กว่าคันนะคะ แล้วก็มีทางพิเศษของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านกว่าคัน ขณะที่ประชาชนที่เดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะในกรุงเทพมหานครเนี่ยเริ่มสตาร์ทกรุงเทพแล้วก็ไปสิ้นสุดที่ภูมิลำเนาของแต่ละท่าน น่าจะอยู่ที่ประมาณกว่า 13 ล้านคนต่อเที่ยวนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าการสั่งการทุกระบบขนส่งในสังกัด มีการเตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวกการเดินทางของประชาชนทุกมิติค่ะ ก็ตั้งแต่ทั้งทางบกก็คือรถยนต์นะคะ ทางน้ำก็คือทั้งเรือ ทางอากาศก็คือเครื่องบินแล้วทางรางก็คือรถไฟ เข้มงวดเรื่องของความปลอดภัย และเป้าหมายก็คือจะให้อุบัติเหตุเนี่ยเป็นศูนย์ให้ได้นะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ
กำชับให้สำนักงานการบินพลเรือน กรมท่าอากาศยาน และบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เข้มงวดกับผู้ให้บริการการบินโดยเฉพาะในกรณีเครื่องบินล่าช้า จะต้องมีการประชาสัมพันธ์ให้รับทราบถึงสิทธิประโยชน์ที่ควรได้รับในกรณีที่มีการเลื่อนเที่ยวบินหรือยกเลิกเที่ยวบิน นอกจากนี้จะต้องมีการกำชับให้สายการบิน เตรียมความพร้อมในช่วงเทศกาล โดยจะมีการเพิ่มเที่ยวบินขึ้น 104 เที่ยวบิน
คะทีนี้เรามาดูพื้นที่ของถนนพระราม 2กันบ้างนะคะแน่นอนว่าท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าจะต้องเสร็จแล้วนะในการก่อสร้างครั้งนี้
ขีดเส้นใต้ไว้แล้วนะครับ
ใช่แต่ว่าสงกรานต์เนี่ยมันกำลังจะถึงแล้วแล้วจะทำอย่างไรเพราะว่าตอนนี้ก็ยังคงมีรถเครนรถเทรลเลอร์ในบางส่วนนะคะซึ่งถ้าเป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์7วันเนี่ยจะงดเว้นการก่อสร้างชั่วคราวไปก่อนก็คือคืนพื้นที่ให้กับประชาชนได้ใช้รถใช้ถนนอย่างเต็มที่นะคะคืนผิวจราจรด้วยปิดจุดกลับรถหรือว่าเลื่อนจุดกลับรถออกจากบริเวณการจราจรติดขัดแล้วก็จุดคอขวดด้วยค่ะ
ครับ ก็2จุดนะครับเฉพาะที่ถนนพระราม2และก็บรมราชชนนีนะครับให้หยุดก่อสร้างไปก่อนขณะเดียวกันนะครับกรมทางหลวงก็ยกเว้นนี่เฮใหญ่เลยครับข่าวดีกราฟิกขึ้นมาเรียบร้อยนะครับงดเว้นการจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์2เส้นทางนะครับอันนี้เริ่มเร็วเลยตั้งแต่วันที่11เมษายนเวลาเที่ยงคืน1นาทีจนถึงวันที่17เมษายนนะครับก็6ทุ่มรวมระยะเวลา7วันครับก็คือมอเตอร์เวย์หมายเลข7กรุงเทพมหานครพัทยาและก็หมายเลข9สายวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครถนนกาญจนาภิเษกตอนบางปะอินบางพลีแล้วก็ตอนพระประแดงบางแคช่วงพระประแดงต่างระดับบางขุนเทียนส่วนทางพิเศษอีก6เส้นทางมีที่ไหนบ้างนะครับก็มีทางพิเศษบุรพาวิถีทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์และก็ทางพิเศษฉลองรัชครับ
แล้วก็แน่นอนนะคะพอมีรอบนอกแล้วก็ต้องมีทางในเมืองนะคะก็คืออย่างทางพิเศษศรีรัตน์ทางพิเศษอุดรรัตยาและทางพิเศษเฉลิมมหานครค่ะยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษ3วันก็คือตั้งแต่วันที่13เมษายนนะคะตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน1นาทีเรื่อยไปเลยจนถึงวันที่15เมษายนค่ะก็คือเวลาเที่ยงคืนนะคะคุณผู้ชมก็ใครที่ยังคงอยู่ในกรุงเทพมหานครก็ฟรีทางด่วนแต่ 3วันนะคะ
ครับ วางแผนการเดินทางกันให้ดีด้วยก็แล้วกันนะครับใครที่จะไปมอเตอร์เวย์ก็ตั้งแต่วันที่11เลยนะครับนี่เป็นของขวัญที่รัฐบาลมอบให้นะครับใครหลายคนก็รออยู่ว่าวันนี้จะมีของขวัญอะไรพิเศษออกมาคนที่จะได้ขึ้นค่าแรง400บาทใน10จังหวัดพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวก็ได้เฮวันที่13เมษายนด้วยนะครับนี่เป็นของขวัญที่มีให้ในช่วงนี้กันนะครับเดี๋ยวเราไป
ใช่ ค่ะ